สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ เรื่องเล่าข้ามเวลา วันนี้เราจะพาทุกท่านย้อนกลับไปในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด กับเหตุการณ์ที่คนทั่วโลกต่างจับตามอง นั่นคือปฏิบัติการช่วยเหลือทีมฟุตบอลเยาวชนหมูป่าอะคาเดมี่ สิบสาม ชีวิต ที่ติดอยู่ภายในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน จังหวัดเชียงรายค่ะ และวันนี้เราได้รับเกียรติจากนักโบราณคดีผู้เชี่ยวชาญด้านถ้ำคุณสมศักดิ์มาให้ความรู้กับเรา สวัสดีค่ะคุณสมศักดิ์
สวัสดีครับคุณผู้หญิง และสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
อยากให้คุณสมศักดิ์เล่าถึงจุดเริ่มต้นของเหตุการณ์นี้หน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยครับ เหตุการณ์นี้เริ่มต้นขึ้นในวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เมื่อนักฟุตบอลเยาวชนทีมหมูป่าอะคาเดมี่ สิบสอง คน และผู้ช่วยโค้ชอีกหนึ่งคน ได้เข้าไปเที่ยวในถ้ำหลวงหลังจากการซ้อมฟุตบอล แต่แล้วฝนที่ตกหนักทำให้น้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมถ้ำอย่างรวดเร็ว ปิดเส้นทางออกของพวกเขาทั้งหมด
เป็นสถานการณ์ที่น่ากังวลมากเลยนะคะ แล้วการค้นหาเริ่มต้นขึ้นอย่างไรคะ
การค้นหาเริ่มต้นขึ้นในคืนวันนั้นเลยครับ เมื่อผู้ปกครองแจ้งว่าเด็กๆยังไม่กลับบ้าน ทีมกู้ภัยในพื้นที่และเจ้าหน้าที่อุทยานได้ระดมกำลังกันค้นหา แต่ก็พบเพียงจักรยานและกระเป๋าที่ถูกทิ้งไว้บริเวณปากถ้ำ อุปสรรคสำคัญคือน้ำที่ท่วมสูงขึ้นเรื่อยๆ ทำให้การเข้าไปในถ้ำเป็นไปด้วยความยากลำบากอย่างยิ่งครับ
แล้วจุดเปลี่ยนที่ทำให้เราพบเจอทั้ง สิบสาม ชีวิตคืออะไรคะ
จุดเปลี่ยนสำคัญเกิดขึ้นเมื่อหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือ หรือหน่วยซีลของไทย ได้เข้าร่วมปฏิบัติการ พร้อมกับผู้เชี่ยวชาญด้านการดำน้ำในถ้ำจากนานาชาติ โดยเฉพาะจากประเทศอังกฤษ พวกเขาต้องทำงานแข่งกับเวลาและธรรมชาติที่โหดร้าย มีการระดมเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่ เพื่อลดระดับน้ำ และมีการสำรวจหาโพรงจากบนภูเขา เพื่อเป็นอีกช่องทางในการเข้าถึงตัวเด็กๆครับ
เป็นปฏิบัติการที่ยิ่งใหญ่ และได้รับความร่วมมือจากหลายฝ่ายจริง ๆ ค่ะ แล้ววินาทีที่พบเจอพวกเขาเป็นอย่างไรบ้างคะ
หลังจากผ่านไป เก้า วันเต็มๆ ในที่สุดวันที่ สอง กรกฎาคม นักดำน้ำชาวอังกฤษ สอง คนก็ได้พบกับทั้ง สิบสาม ชีวิตบนเนินดินที่เรียกว่า เนินนมสาว ซึ่งอยู่ลึกเข้าไปในถ้ำ ห่างจากจุดพัทยาบีชที่คาดการไว้ตอนแรกไปอีกประมาณ สี่ร้อย เมตรครับ ตอนนั้นทุกคนปลอดภัยดี แต่ยังอ่อนเพลีย วินาทีนั้นสร้างความดีใจให้กับคนทั้งโลกที่เฝ้ารอคอยข่าวดีครับ
แค่ฟังก็นึกภาพตามแล้วขนลุกเลยค่ะ แต่การพาทั้ง สิบสาม ชีวิตออกมาก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ นั่นเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของภารกิจที่ซับซ้อนยิ่งกว่าเดิม การลำเลียงผู้ประสบภัยออกมาจากถ้ำที่ทั้งมืด แคบ และมีน้ำท่วมขังเป็นระยะทางยาวหลายกิโลเมตร เป็นความท้าทายอย่างมากครับ ทีมกู้ภัยได้วางแผนอย่างรัดกุม มีการลำเลียงถังอากาศเข้าไปวางตามจุดต่างๆ และทีมแพทย์ได้ประเมินและเตรียมความพร้อมของเด็กๆ
และน่าเศร้าที่ปฏิบัติการครั้งนี้ เราต้องสูญเสียวีรบุรุษไปด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เป็นเรื่องที่น่าเศร้าอย่างยิ่ง เราได้สูญเสียจ่าเอกสมานกุนัน หรือจ่าแซม อดีตหน่วยซีลที่อาสามาช่วยในภารกิจนี้ ท่านเสียชีวิตขณะปฏิบัติหน้าที่ลำเลียงขวดอากาศภายในถ้ำ การเสียสละของจ่าแซม เป็นเครื่องเตือนใจถึงความอันตราย และความทุ่มเทของทีมกู้ภัยทุกคนครับ
ท้ายที่สุดภารกิจก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีใช่ไหมคะ
ครับ ในระหว่างวันที่ แปด ถึง สิบ กรกฎาคม ทีมกู้ภัยก็ได้ทยอยลำเลียงน้องๆ ทีมหมูป่า และโค้ชออกมาจากถ้ำได้สำเร็จครบทั้ง สิบสาม คน ท่ามกลางความโล่งอกของคนทั้งโลก ภารกิจนี้กินเวลารวมทั้งสิ้น สิบเจ็ด วัน และมีผู้เข้าร่วมช่วยเหลือกว่า หมื่น คนจากทั่วโลก แสดงให้เห็นถึงพลังของความร่วมมือ และความเสียสละของมนุษยชาติอย่างแท้จริงครับ
เป็นเรื่องราวที่สร้างแรงบันดาลใจ และแสดงให้เห็นถึงความหงอย่างแท้จริง วันนี้ต้องขอบขอบคุณคุณสมศักดิ์มากนะคะ ที่มาให้ความรู้และเรื่องราวที่น่าประทับใจกับเรา
ยินดีเป็นอย่างยิ่งครับ